แล้วพีราชาด้วย นั่นแหละเล่าให้ฟัง อืมคุณย่าก็มาพูดทุกวันพอดีกับการส่งคลิปนั่นแหละ ที่เปิดให้กำลังใจ นะคะไม่ใช่คนตื่นเช้าหรอก คนเจ้าของคลิปนั้นเขาพูดเรื่องอะไรนะคะ เขาพูดเรื่องทานข้าวเหรออาหารเขาน่าอร่อยเหรอเราก็ต้องไปดูตรงนั้นว่าเราฝันดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะขอบคุณนะคะทุกคน คลิปเรียวก็มาส่งสายๆคลิปนึงไปอย่างนั้นแหละเนาะ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้อ่ะก็ก็ได้เท่านั้นแหละอ่าเรามีธุระในรอบที่เรา อ่าในรอบที่เราจะขึ้นนะในรอบที่เราจะขึ้นไม่ได้ขึ้น การสนทนากับเพื่อนๆอ่าผู้ติดตามเราก็อยากจะรู้ว่าเรา อ่ายังทำงานอยู่ไหม อะไรนะผู้สนับเป็นกำลังใจให้ขอให้ผ่านเร็วๆนะให้ได้นาทีเยอะๆเป็นกำลังใจให้ ยังไม่อยากตื่นหรอกตอนเช้านะอย่าว่าตื่นอย่าว่าตามช่องทางกับดาวนี่แหละลูก นะครับ เพื่อนไปไหนหมดวันนี้มีสุชาดากับมีน้องต้นน้ำ เพื่อนก็จะเห็นเพื่อนก็จะมาให้กำลังใจ อีกต่อหนึ่งนะก็จะได้ คอมเมนต์เยอะได้วิวเยอะนะ ผลถามเรื่องผลประกอบการใช่ไหม ผมผลประกอบการนี่ก็ยังไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะไม่ลดชื่อพี่เสงี่ยม เข้ามาได้สี่วันแล้วจ้ะอ๋อเหรอเข้าไปฟังสี่วันแล้ว ค่ะ แต่ได้ถ้าว่าเขียนว่าตั้งค่านั้นเออก็จะได้มีรายได้จากการ เอ่อเป็นภาพนิ่งไปห้องเพื่อนๆไปห้องไปห้องเพื่อนก็ถูกรับเชิญ ถูกรับเชิญหลายคนทีเดียวเพื่อในไลฟ์เปิดเจอเกือบลืม เกือบลืมแล้วก็เออเอาไปเข้าไปอ้าวเจอพอดีเลย เจอพอดีแล้วก็ <laughs> คุณย่าว่าแล้ว เอฟ ซี น้อย <laughs> คุณย่าว่าแล้วว่าพีรชาหรือเปล่าพีรชามาให้กำลังใจโอ้ย เอฟ ซี น้อยขอบใจมากลูกผมส่งดาวให้แล้วครับ ให้กำลังดูอันนั้นเขาจะนับวิวคุณย่าก็จะมี มีรายได้เขาก็จะนับวิวจากตรงที่ไปคอมเมนต์คลิปเนี่ย เขาก็มาบางครั้งเท่านั้นแหละนะเขาก็มาบางครั้งเท่านั้นแหละที่จะมาให้กำลังใจเราผลไม่ลดผลแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่โอเท่าไหร่ยังไม่โอแต่ก็ยังโอว่าโอ้พอดีเลยพอดีเลยได้ได้ไป พูดคุย ถามข่าวกัน เขายัง <laughs> คุณย่าว่าแล้ว เอฟ ซี น้อย <laughs> คุณย่าว่าแล้วว่าพีรชาหรือเปล่าพีรชา ใช่ไหมได้เข้าเรียนห้องไหนเข้ามาได้สี่วัน ได้คุณย่าจะเขียนไว้ว่าคลิป stream สร้างรายได้นะอันนี้คุณย่าทำผ่านตัวนี้แล้วทำผ่านคือการ จี ชื่อพิรชาเขียนอย่างนี้ เข้าไปทัน ยังไงก็ไปเห็นรายชื่อพี่เสงี่ยมด้วยเนาะอ่านเลย งงเลยวันนี้นะย่าครับน้องอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ น้องอะไรพี่ เข้ามานะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้เพื่อนๆก็ไม่รู้ไปไหนหมดเหมือนกันแหละสุชาดาจะตกนะ เป็นยังไงนาทีวันนี้เป็นยังไงบ้าง ภาพ stream เอ่อคลิป stream คลิปสร้างรายได้คลิปยาวสร้างรายได้สามนาทีเป็นต้นไป คลิป พี่เสงี่ยมเนี่ยเขาอ่านชื่อเขาอ่านชื่อพี่เสงี่ยมแล้วนะ <laughs> ได้เข้าไปเรียนแล้วจะได้เข้าไปเรียนภาพ stream เอ่อคลิป stream คลิปสร้างรายได้คลิปยาวสร้างรายได้สามนาทีเป็นต้นไป คลิปบอกไปว่ายังไม่มีที่อยู่นะว่า ยังไม่มีที่อยู่ไม่มีบ้านอยู่นะ อ่านเจอชื่อเรา ภาพ stream เอ่อคลิป stream คลิปสร้างรายได้คลิปยาวสร้างรายได้สามนาทีเป็นต้นไป คลิปอ่าหัวข้อโปรไฟล์เขาเรียกยายไหมจริงๆแล้วเขายังไม่แก่สักเท่าไหร่หรอกเนาะยายไหมนี่เนาะ สวัสดีค่ะคุณพี่เสงี่ยมด้วยอ่าก็อบอุ่นใจเนาะอบอุ่นใจแล้วก็ อ่าก็เห็นยายไหมด้วยแล้วก็เห็นหลายคนนะที่รู้จักกันก็มียังไม่ได้ทักให้มันเป็น นิสัยของเราเพราะว่าเขาก็จับอยู่ เอ ไอ เขาก็จับอยู่นะว่าใคร ดูจบหรือไม่จบอ่าจบนั่นแหละเนาะก็จนกว่าเขาจะขึ้นว่าจบนั่นแหละ เราถึงจะคอมเมนต์นะคะเราก็คอมเมนต์ให้เพื่อนดีนะอบอุ่นดีนะอบอุ่นดี อืม พี่เสงี่ยมได้เข้าบ้านเขาหรือยังคะ ถ้าทำน้อยกว่าเดิมเมื่อไหร่ วันนั้นคือจะลดเลยล่ะค่ะนะคะ ก็พยายามส่งคลิปชื่อพี่เสงี่ยม เข้ามาได้สี่วันแล้วจ้ะโอ้เหรอเข้าไปฟังสี่วันแล้ว มียอดวิวปังเนาะพอดีเพื่อนเขาแซดเข้ามาให้ความรู้เราก็เออโอเค โอเคเดี๋ยวฟังก็ว่าโอเคคลิปนั้นเขาพูดเรื่องอะไร ก็สนทนาในในในหัวข้อในคลิปนั้น สมมติว่าทานข้าวไม่เกิน ไม่เกินที่ที่เราทำทุกวันน่ะนะ ต้องทำทั้งทำเท่าเดิมหรือไม่ก็ทำมากกว่าเดิม แต่นี้เหมือนโอ้โหเนาะสองร้อยสามร้อยเนาะ ชื่อคนไหลเหมือน คิดว่าเขาคงไม่ได้อ่านชื่อพี่เสงี่ยมนะ แต่ดันเขาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่จะคอมให้เดี๋ยว แล้วคุณพี่จะคอมให้เอาไปเจอกันห้องหนึ่งอีกแล้ว แชร์ไปยังเพื่อนเพื่อนที่เพื่อนเราน่ะ สมมติว่าเพื่อนต้นไม้อย่างเงี้ยต้นไม้กดกดแชร์ป้าเสงี่ยมตื่นเช้าเลยไม่ได้ตื่นเช้า <laughs> ปกติก็นู่นแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ไลฟ์ก็ภาพยาวคลิปยาวเออคลิปยาวรอบค่ำอ่าเป็นได้สองเป็นได้สอง ถ้าไม่มีก็ได้อันนึงดูโฆษณายังไง อ่าเจ้าของคลิปถึงจะมีรายได้นะถ้าถ้าเราดูไม่จบ มันก็ไม่ได้สร้างรายได้ให้เปิดให้กำลังใจแล้วก็เตรียมคลิปตัวเองจะส่ง อ่าก็พอดีกับการส่งคลิปนะก็เป็นคลิปยาวถ้าคลิปยาวได้ก็โอเค อ่าสุชาดาส่งคลิปดีอยู่แล้วเนาะส่งคลิปดีอยู่แล้วอืม ร้อนมากๆ แต่ตอนค่ำ มีเม็ดฝน เสียงดังแรงมาก <laughs> เหลืออีกเจ็ดดวงโอ้ยใครเนาะจะเป็นผู้ เตะบอลเข้าประตูให้ <laughs> ผลถามเรื่องผลประกอบการใช่ไหม ผมผลประกอบการนี่ก็ยังไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะไม่ลดนะคะ อ่าแล้วค่อยกดคอมเมนต์นะคะกดไลค์กดแชร์อ่ามันต้องกดดาวจากที่เราอยู่ในเครื่องเราใช่ไหมลูกอืมขอบใจมากเป็นสัญลักษณ์ของดาว แต่ตะมิอยู่ ตะมุตะมิอยู่เราไม่มีเพื่อนเยอะเราไม่มีอ่ายอดวิวปัง สตอรี่สองก็เป็นภาพนิ่ง ภาพนิ่ง ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะแล้วก็มี ส่งมาให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปฟังเดี๋ยวเข้าไปดูก็บอกว่าเดี๋ยวเข้าไปดูนะ ไปดูแล้วก็เลยเอานะก็น่าสนใจเหมือนกันไอนะคะขอบคุณ Facebook ที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจที่ได้มาทำตรงนี้ได้เจอเพื่อน นับเม็ดได้ค่ะท่านผู้ชมจ้ะ นับเม็ดได้ หายไปเลยค่ะหายไปเลยดินไม่ลายอืมย่าครับน้องอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ น้องอะไรพี่ เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นแหละเขามาหาเราเราไปหาเขานั่นแหละนะ แต่ถ้าที่ผ่านไปแล้วเนี่ยคลิปเรียวก็มาส่งสายๆคลิปนึงไปอย่างนั้นแหละเนาะ เพราะว่า ไม่รู้อ่ะก็ก็ได้เท่านั้นแหละเนาะตอนที่เราเก็บนาที สุชาดาก็เหมือนกันตอนนี้เพื่อนๆที่ยังไม่จบกันก็ สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเข้าไปใน ไลค์เขาเรียบร้อยอ๋อเหรอ ก็ไม่ได้